สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่ช่อง Lucky Home Samrong TV นะคะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ ไปชมการประมูลที่โซน 2 นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้จะขอแจ้งกฎก่อนนะคะ การประมูลวันนี้นะคะ ก็มีถ้าลูกค้าจะประมูลนะคะ ลูกค้าก็ชูป้ายขึ้นมานะคะ เรามีบริการจัดส่งนะคะ ลูกค้า 10 กิโลแรกนะคะ 500 บาทค่ะ กิโลถัดไปคิดเพิ่มกิโลละ 25 บาทนะคะ แล้วก็จะมีส่วนลดนะคะ คูปองส่วนลดด้านหลังด้านหน้าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเริ่มการประมูลเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับสินค้าชิ้นแรกนะคะ ด้านนี้นะคะ ได้ค่ะ เบอร์ 1ใช่ค่ะ ได้2ชิ้นนะคะ อันนี้มีใครเปิดไหมคะ 200ค่ะ เบอร์ 14 300ค่ะ 300ครั้งที่ 1ค่ะ 400ค่ะ 400ครั้งที่ 1ค่ะ 400ครั้งที่ 2ค่ะ 500ค่ะ 500ครั้งที่ 1ค่ะ 500ครั้งที่ 2ค่ะ 500ครั้งที่ 3ค่ะ ปิดที่500 บาทนะคะ เบอร์ 3ค่ะ เป็นตู้แบบนี้นะคะ ยังไม่มีคนเปิดประมูลนะคะ มีใครเปิดไหมคะ มีไหมคะ 200ค่ะ เบอร์ 3 300ค่ะ 400ค่ะ 500ค่ะ 500ครั้งที่ 1ค่ะ 600ค่ะ 700ค่ะ 700ครั้งที่ 1ค่ะ 800ค่ะ 800ครั้งที่ 1ค่ะ 800ครั้งที่ 2ค่ะ 900ค่ะ 900ครั้งที่ 1ค่ะ 1,000ค่ะ เบอร์ 9 1,000ครั้งที่ 1ค่ะ 1,100ค่ะ 1,100ครั้งที่ 1ค่ะ 1,100ครั้งที่ 2ค่ะ 1,300 1,300ค่ะ 1,200ค่ะ
1,200ครั้งที่หนึ่งค่ะ
1,300ค่ะ
1,300ครั้งที่หนึ่งค่ะ 1,300ครั้งที่สองค่ะ 1,300ครั้งที่สามค่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะปิดที่ 1,300 นะคะ อันนี้ก็ยังไม่มีคนเปิดมีใครเปิดไหมคะ200ค่ะ
200ครั้งที่หนึ่งค่ะ
300เบอร์3ค่ะ400ค่ะ500เบอร์9ค่ะ618ค่ะ700ค่ะ800เบอร์3ค่ะ900ค่ะ
900ครั้งที่หนึ่งค่ะ
1,000ค่ะ
1,000ครั้งที่หนึ่งค่ะ
1,100ค่ะ
1,100ครั้งที่หนึ่งค่ะ 1,100ครั้งที่สอง
1,300 1,400ค่ะเบอร์3
1,400
1,058ค่ะ
1,500ครั้งที่หนึ่งค่ะ 1,500
1,600ค่ะ
1,600ครั้งที่หนึ่ง
1,700ค่ะ
1,700ครั้งที่หนึ่งค่ะ 1,700
1,800ค่ะ
1,800
1,900ค่ะ
1,900ครั้งที่หนึ่งค่ะ
2,000ค่ะ
2,000ครั้งที่หนึ่งค่ะ
2,001ค่ะคุณพี่2,200ไหมคะ2,200ค่ะ2,300เบอร์18ค่ะสู้ไหมคะ2,400ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่2,400นะคะ
2,400ครั้งที่หนึ่งค่ะ 2,400ครั้งที่สองค่ะ 2,400ครั้งที่สามค่ะ
ปิดที่2,400นะคะ200 300เบอร์18ค่ะ400ค่ะ
400ครั้งที่หนึ่งค่ะ
500ค่ะ
500ครั้งที่หนึ่งค่ะ
600ค่ะ
600ครั้งที่หนึ่งค่ะ
700ค่ะ
700ครั้งที่หนึ่งค่ะ700ครั้งที่สองค่ะ700ครั้งที่
800ค่ะ
800ครั้งที่หนึ่ง
900ค่ะ
900ครั้งที่หนึ่งค่ะ900ครั้งที่สองค่ะ900ครั้งที่สามค่ะ
ปิดที่900 บาทนะคะเบอร์18ค่ะ
2,200ครั้งที่หนึ่งค่ะ2,200ครั้งที่สองค่ะ2,200ครั้งที่สาม
ไปค่ะปิดที่2,200นะคะ
1,100ครั้งที่หนึ่งค่ะ 1,100ครั้งที่สองค่ะ 1,100ครั้งที่สามค่ะ
ปิดที่1,100นะคะลูกค้าเบอร์17ค่ะ
2,600ครั้งที่หนึ่งค่ะ2,600ครั้งที่สองค่ะ2,600ครั้งที่สามค่ะ
ปิดที่2,600นะคะลูกค้าเบอร์19ค่ะ
2,700ครั้งที่หนึ่งค่ะ2,700ครั้งที่สองค่ะ2,700ครั้งที่สามค่ะ
ปิดที่2,700นะคะลูกค้าเบอร์19ค่ะ
1,300ครั้งที่หนึ่งค่ะ1,300ครั้งที่สองค่ะ1,300ครั้งที่สามค่ะ
ปิดที่1,300นะคะเบอร์18ค่ะ
ครั้งที่หนึ่งค่ะ
700เบอร์12ค่ะ
700ครั้งที่หนึ่งค่ะ
800เบอร์5ค่ะ
800ครั้งที่หนึ่งค่ะ800ครั้งที่สองค่ะ
900เบอร์12ค่ะ
900ครั้งที่หนึ่งค่ะ900ครั้งที่สองค่ะ
900 บาทครั้งที่3ปิดที่ 900 บาทนะคะ ลูกค้าเบอร์ 12 ค่ะ
9ค่ะ 1,900 ครั้งที่1ค่ะ 1,900 ครั้งที่2ค่ะ 1,900 บาทนับครั้งที่3ค่ะ ลูกค้าเบอร์7นะคะ ขอบคุณค่ะ
2,600 ครั้งที่1ค่ะ 2,600 ครั้งที่2ค่ะ
2,600 นับครั้งที่3ค่ะ ลูกค้าเบอร์19นะคะ ขอบคุณค่ะ
1,500 ครั้งที่1ค่ะ 1,500 ครั้งที่2ค่ะ
1,500 บาทนับครั้งที่3ค่ะ
ทางร้านนะคะได้นำมะม่วงนะคะ จากพิจิตรนะคะ มาขายให้ลูกค้าถึงหน้าร้านเลยนะคะ ลูกใหญ่ๆโตๆแบบนี้นะคะ ปกตินะคะ ทางร้านจะขาย 40 บาท แต่วันนี้นะคะลดราคาพิเศษนะคะ เหลือกิโลละ 30 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าดูลูกใหญ่มากลูกเบ้อเร่อเลย สำหรับลูกค้านะคะที่มาลงทะเบียนประมูลในวันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้รับคูปองส่วนลดอาหารนะคะใบละ 20 บาทจำนวน 3 ใบนะคะ ลูกค้าก็สามารถมาแลกซื้ออาหารได้ด้านนี้เลยนะจ๊ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มาประมูลตู้ในวันนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีรถขนหรือว่ารถขนไปไม่พอนะคะ ทางร้านของเรานะคะ มีบริการขนส่งนะคะ0ถึง10 กิโลแรกนะคะ 500 บาทเท่านั้นนะคะ กิโลถัดไปกิโลละ 25 บาทนะคะ ตู้ใบนี้นะคะ ปิดประมูลนะคะที่ 1,000 นะคะตู้ใบใหญ่มากสวยมากนะคะ ลูกค้าปิดแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูด้านในนะคะ คือด้านในแบบใหม่มากสวยมากนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ไม่ได้เป็นงานแบบเก่านะคะ เป็นงานใหม่ นี่นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจจะร่วมประมูลกับทางร้านนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะที่เพจนะคะ Lucky Home สำโรงนะคะ กติกาในการประมูลนะคะ เริ่มต้นประมูลนะคะที่ 100 บาทนะคะ แล้วก็บิดครั้งละ 100 บาทเท่านั้นนะคะ โอ้โห ตู้ใบนี้นะคะ ไม่น่าเชื่อนะคะ เบอร์ 40 นะคะ ปิดประมูลแค่ 1,400 เองนี่นะคะ ตู้ใหญ่มากนะคะ ลูกค้า สภาพแบบดีมากใหม่มากนะคะ นี่นะคะ สภาพด้านใน คือแบบหาราคานี้ไม่ได้จริง ๆนะคะ ในราคา 1,400 บาทที่จะได้ตู้แบบสวยขนาดนี้นะคะ ไม่มีนะคะ เบอร์ 39 นะคะ อันนี้ปิดประมูลที่ 1,300 บาทนะคะ แต่เบอร์ 39 จะมี 2 ใบนะคะ จะมี ตู้ใบนี้ 1 อันนะคะ แล้วก็ใบนี้ 1 อันนะคะ ลูกค้า อันนี้ปิดประมูลที่ 1,300 บาทนะคะ นี่นะคะ หาราคานี้ไม่ได้นะคะ ถูกมากๆ งานดีมากสวยมากนะคะ คุ้มมากๆนะคะ ในราคา 1,300 บาทนะคะ ที่จะได้ตู้ 2 ใบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วนะคะ